เพื่อนๆคะวันนี้พี่ออนก็พาเพื่อนๆมา กิน ผัดข้าวซอยขี้เมานะคะค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะค่ะอาจจะไม่ค่อยมีสีสันเยอะนะคะค่ะง่ายๆเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เอาข้าวซอยของเรา ข้าวซอยนะคะไปลวกเนาะไปลวกพอได้ที่แล้วใช่ไหมคะเราก็พักไว้เนาะ สะเด็ดน้ำไว้ก่อน แล้วเราก็ผัดกะเพราค่ะเหมือนผัดกะเพราทั่วไปนะคะ ผัดกะเพรา เอ่อ ของพี่ออนก็ ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็เนี่ยใบกะเพราหมูสับอะไรพวกนี้นะคะตามที่เราเคยทำประจำนั่นเลยค่ะจะใส่ผักอะไรก็แล้วแต่เนาะตามตามตามสะดวกก็แล้วกันนะคะตามใจปรารถนาค่ะแล้วก็ เราก็เอา ผัดขี้เมาผัด กะเพราของเรานะ ไปคลุกกับเส้นข้าวซอยนะคะ ง่ายๆเองค่ะแล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะว่า ชอบแบบไหนอะไรยังไงค่ะรสชาติก็ตามที่เพื่อนๆชอบกันแล้วกันนะคะค่ะส่วนพี่ออนก็ ใส่ มะนาวด้วย ถ้าไม่เผ็ดก็เราก็ใส่พริกป่นอีกอะไรประมาณนี้นะคะก็กินง่ายๆนะคะ ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ ทานข้าวก็มาทานกับพี่ออนได้นะค่ะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยค่ะเพราะพี่ออนเคยทำมาครั้งหนึ่งนะคะตอนนั้นก็อร่อยดีเหมือนกันวันนี้ก็เลยลองทำอีกค่ะก็เลยมาฝากเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ ยังคิดเมนูไม่ออกนะคะก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะเอาข้าวซอยนะคะ มาผัดขี้เมาอย่างเงี้ยค่ะนะ แซ่บหลายเด้อ <laughs> เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ทานข้าวก็แวะมาได้เลยนะเยอะเลยเนี่ยกินไม่หมดหรอกค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะว่าอร่อยเปล่าเนาะแต่พี่ออนคิดว่าต้องอร่อยแน่นอน พอทำมาครั้งหนึ่งแล้ววันนั้นก็ถูกใจไงคะวันนี้ก็เลยทำอีกค่ะ อืม อร่อยนะคะ ปรุงรสตามใจปรารถนาของตัวเองก็แล้วกันนะคะ ถ้าเส้นนี้แบบว่า ถ้าสมมติว่า อยากให้มันเป็นสี อันนั้นหน่อยก็ใส่อะไรนะ ซีอิ๊วนะซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำสักนิดก็ได้นะคะในพี่ออนไม่ได้ใส่นะคะ ด้วยกันเลยนะคะ แซ่บหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ ลองไปทำทานนะคะ ผัดขี้เมา ข้าวซอยค่ะ เพื่อนๆจะเอาเป็นแบบข้าวซอยที่มันเป็นแบบข้าวซอยไข่ก็ได้นะคะ แต่อย่าไปลวกนานเกินไปเนาะ พอประมาณนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ มันก็มีหลายยี่ห้อให้เราเลือกนะคะ ว่าข้าวซอย อ่า ข้าวซอยไข่ก็ได้ หรือว่าเป็นข้าวซอยที่ผสม ผสมไข่เยอะๆค่ะ ที่ไม่ค่อยมีแป้งอะนะ แหละ แล้วมันก็มีหลายยี่ห้ออีกนั่นแหละ <laughs> ยังไงก็ มาทานด้วยกันกับพี่ออนนะคะ ค่ะ ยังไงก็อร่อยมากเลยนะคะ แซ่บหลายเลย ทานเผื่อนะคะ เยอะมากเลยค่ะ มันจะหมดจานหรือเปล่านะคะ ด้วยกันนะคะ